เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ มูลนิธิเทพปูชนียสถาน หรือมูลนิธิเจ้าแม่ Lim Ko Niao ปัตตานี ร่วมกับจังหวัดปัตตานี โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี สำนักงานเทศบาลเมืองปัตตานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนราธิวาส สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี หอการค้าจังหวัดปัตตานี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี สมาคมการประมงจังหวัดปัตตานี และสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานี โดยการสนับสนุนของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ สสส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี และภาครัฐเอกชน ร่วมกันจัดงาน กตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาส ปีมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในโอกาสครบรอบ สี่ร้อยสี่สิบห้า ปี เจ้าแม่ Lim Ko Niao การจัดงานกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ปัตตานี ในปีนี้ยังคงเต็มไปด้วยสีสันของกิจกรรมที่มีความหลากหลายและแปลกใหม่ แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นของจังหวัดปัตตานี ภายในงานประกอบด้วย งานมหาสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ หนึ่งถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศาลเจ้าเล่งจูเกียง โดยจะมีพิธีแห่พระ ยี่สิบห้า องค์ ลงน้ำลุยไฟ ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พระหมอองค์เล็กครับ
การประกวดไอดอลตัวละครในนวนิยายภาพยนตร์หนังจีน
弯弯的藤儿哟，爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿游呀，游呀游在清水塘。美丽的山茶花哟，开呀开在高山上啊，白衣的姑娘愿呀，愿呀愿嫁汉家郎。
การประกวดการแสดงสามวัฒนธรรม สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ การแข่งขันเกมครอบครัวปัตตานีสุขสันต์ ปัตตานี Happy Family Games
ครับเป็นทีมครอบครัวพลวันนะครับผม ชื่อหมัดครับ
การแข่งขันคนเหล็ก มิสเตอร์สตรองแมน การประกวดเพาะกายชิงแชมป์ภาคใต้ พิธีหามเกี้ยวมหามงคล หามองค์เจ้าแม่ Lim Ko Niao ในเกี้ยวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การจุดประทัด เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า นัด ณ ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานี การประกวด Mister Fisherman and Miss Fisherman การแข่งขันสิงโตบนเสาดอกเหมยชิงแชมป์อาเซียน
กราบเรียนท่านธีระนินทาศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีที่เคารพ ผมในนามของคณะกรรมการดำเนินงานจัดการประกวดเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย
สำหรับปีนี้ได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานในพิธีเปิดในวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ Lim Ko Niao ปัตตานี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
梦也去，梦已空，是非错对，落笔笑空，幻影中似逝去一梦。越近越朦胧，越远越情浓，最深得失谁踪。